ใบอนุญาตแบบป.3 สำหรับซื้อปืนและเครื่องกระสุน ขอยากจริงหรือไม่ ครับเรื่องใบป.3 เนี่ยนะครับก็คือใบอนุญาต สำหรับให้ซื้ออาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนส่วนบุคคลนะครับ ออกให้โดยท้องที่อำเภอนะครับ ผู้มีอำนาจหน้าที่ในการเซ็นอนุญาตก็คือท่านนายอำเภอนะครับ ในใบอนุญาตก็จะระบุใบอนุญาตเลขที่เท่าไหร่ทับปีพุทธศักราชพศนะครับ แล้วก็สถานที่ออกใบอนุญาตก็จะเป็นอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะครับ ระบุนะครับ วันเดือนปีที่ออกรวมถึงวันเดือนปีที่สิ้นอายุของใบอนุญาต ซึ่งมีอายุ 6 เดือนละ นับจากวันที่ออกใบอนุญาตนะครับ ชื่อผู้รับใบอนุญาตนะครับ เชื้อชาติสัญชาติ ภูมิลำเนา นะครับอำเภอจังหวัดชนิดขนาด ของปืนนะครับจำนวน1กระบอก นะครับ ซื้อจากที่ไหนนะครับ จากร้านค้ากรุงเทพมหานครหรือจังหวัดอะไร หรือจากโครงการสวัสดิการอะไร หรือแม้แต่รับโอนจากบุคคล นะครับ รวมถึงค่าธรรมเนียมก็5 บาทนะครับ ปกตินะครับ เว้นไว้แต่ถ้าค่าธรรมเนียมอาจจะไม่ปกตินะครับ <laughs> ครับ ในใบอนุญาตแบบป.3 เนี่ยครับจะมีที่นะครับจุดสำหรับ นายทะเบียนนะครับ ลงลายมือชื่อหรือเซ็นนะครับจำนวน4จุดนะครับ ส่วนด้านหลังของใบอนุญาตนะครับ ด้านหลังใบอนุญาต ก็จะมี เนื้อความระบุนะครับ เป็นคำเตือนนะครับ ก็คือ1ใบอนุญาตนี้มีอายุได้6เดือนนับตั้งแต่วันออก2ใบอนุญาตนี้ได้ใช้เฉพาะ บุคคลที่ได้รับอนุญาตนะครับ3ใบอนุญาตนี้มี3ตอน ตอน1เป็นต้นขั้ว ตอน2สำหรับส่งให้นายทะเบียนต่างท้องที่ที่ผู้รับอนุญาตจะไปทำการซื้อหรือรับโอน ตอนที่3สำหรับมอบให้ผู้รับอนุญาตนะครับ 4การส่งใบอนุญาตตอน2ไปยังนายทะเบียนต่างท้องที่ตามข้อ3ข้างบนนี้ ให้ส่งโดยทางไปรษณีย์อย่ามอบให้ผู้รับใบอนุญาตนำไปด้วยตนเอง หากจะผ่อนผันมอบไปก็ให้นายทะเบียนมีหนังสือกำกับการผ่อนผันด้วยนะครับอันนี้คือข้อความ ระบุหลังใบอนุญาตนะครับ แต่ในทางปฏิบัตินะครับทางนายทะเบียนนั้นไม่ได้ออกหนังสือกำกับการผ่อนผันนะครับ แต่กลับปั๊มหรือว่าประทับ ข้อความบนมุมซ้ายของเอกสาร แบบป.3 นะครับ ข้างๆตราครุฑด้านซ้ายมือของเอกสารนะครับบอกว่าผ่อนผันให้ผู้ขออนุญาตนำใบแบบป.3 ตอนที่2มาด้วยตนเองนะครับจะระบุแบบนี้นะครับ คุณสมบัติของผู้ขออนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืน บรรลุนิติภาวะครับ อายุ 20 ปีขึ้นไป มีสภาพร่างกายปกติไม่พิการหรือทุพพลภาพ ไม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบครับ มีชื่อในทะเบียนบ้านและมีถิ่นที่อยู่ประจำในท้องที่ไม่น้อยกว่า 6 เดือน ที่สำคัญก็คือไม่เคยต้องโทษจำคุกในคดีอาญาใดๆครับ ในส่วนของเอกสารประกอบคำขอใบอนุญาตแบบป.3 นะครับ สำหรับข้าราชการพลเรือนหรือพนักงานของรัฐนะครับ ก็มีบัตรประจำตัวข้าราชการหรือพนักงานของรัฐฉบับจริงพร้อมสำเนาครับ ทะเบียนบ้านฉบับจริงพร้อมสำเนาครับ หนังสือรับรองจากผู้บังคับบัญชารับรองตำแหน่งหน้าที่ เงินเดือน ความประพฤติ และเหตุผลความจำเป็นที่ขออนุญาต ที่ออกให้มาไม่เกิน 6 เดือนนะครับสำหรับหนังสือรับรองครับ ผู้ออกใบรับรองต้องเป็นผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดระดับผู้อำนวยการกองหรือเทียบเท่าขึ้นไป ที่จริงก็ผู้บังคับบัญชาชั้นต้นก็ได้นะครับ ข้าราชการตั้งแต่ระดับผู้อำนวยการกองขึ้นไปไม่ต้องมีหนังสือรับรองครับ ที่สำคัญก็คือมีหลักฐานแสดงว่าผ่านการอบรมการใช้อาวุธปืนครับ ส่วนข้าราชการที่เป็นตำรวจหรือทหารนะครับ เอกสารอย่างอื่นนั่นก็เหมือนกับข้าราชการพลเรือนทั่วไป แต่ผู้ออกหนังสือรับรองต้องเป็นผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดมียศพันเอกหรือพันตำรวจเอกขึ้นไปครับ แต่ในทางปฏิบัตินะครับ ผู้มียศพันตำรวจโทที่เป็นผู้บังคับกองร้อยก็สามารถออกหนังสือรับรองให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้ครับ ผู้มียศพันเอกหรือพันตำรวจเอกขึ้นไป ก็ไม่ต้องมีหนังสือรับรองครับ ในส่วนของประชาชนหรือผู้ประกอบอาชีพอื่นนะครับ หลักฐานก็มีบัตรประจำตัวประชาชน ฉบับจริงพร้อมสำเนานะครับ ทะเบียนบ้านฉบับจริงพร้อมสำเนา หลักฐานการประกอบอาชีพอาทิเช่น หนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัท จดทะเบียนห้างหุ้นส่วน หรือจดทะเบียนร้านค้านะครับ หรือเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานบริษัท ก็ต้องมีหนังสือรับรองตำแหน่งหน้าที่เงินเดือน จากเจ้าของกิจการธุรกิจหรือบริษัทนั้น หรือประกอบอาชีพอื่นก็ต้องมีเอกสารประกอบการอ้างอิงนะครับ อาทิเช่นทำนา ทำสวนทำไร่ ติดต่อค้าขายที่ดิน หรือค้าขายรายย่อยที่ไม่ได้จดทะเบียน ก็ต้องนำหลักทรัพย์ เช่นโฉนดที่ดินเงินบัญชีเงินฝากธนาคาร หรือหลักฐานอื่นๆ เพื่อประกอบการพิจารณาครับ หนังสือรับรองความประพฤติ และเหตุผลความจำเป็นที่ขออนุญาตจากผู้ใหญ่บ้าน หรือกำนันหรือข้าราชการระดับ C6 ขึ้นไป พิมพ์ลายนิ้วมือตรวจสอบประวัติ และสืบสวนความประพฤติครับ หากผู้ขออนุญาตขอเพื่อการกีฬาจะต้องนำหลักฐานการเป็นสมาชิกสนามยิงปืน หรือชมรมกีฬายิงปืน หรือสมาคมกีฬายิงปืนมาแล้ว ไม่น้อยกว่า 60 วันมาประกอบการพิจารณาครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหลักฐานแสดงว่าผ่านการฝึกอบรมการใช้อาวุธปืนครับ ครับนี่ก็คือคุณสมบัติ และหลักฐานประกอบการยื่นขอใบอนุญาตให้มีแล้วก็ใช้อาวุธปืน จากนายทะเบียนปืนท้องที่นะครับ หรือก็คือท่านนายอำเภอแต่ละอำเภอนั่นเองนะครับ ซึ่งท่านนายอำเภอนั้นกฎหมายนั้นได้ให้อำนาจหน้าที่มาเต็มที่ในการที่จะใช้ดุลยพินิจพิจารณาว่าสมควรที่จะออกใบอนุญาตให้ใคร หรือไม่ออกให้ใครนะครับ สำหรับเหตุผลในการที่จะ ขอใบอนุญาต แบบป.3 สำหรับประชาชนคนไทยนั้น มี 3 ประการนะครับ ที่พอจะ อ้างได้นะครับสำหรับในการขอใบอนุญาตแบบป.3 ครับ ซึ่งประการที่ 1 ก็คือเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน อันที่ 2 ก็คือขอเพื่อการกีฬาครับ และอันที่ 3 ขอเพื่อการสะสมครับ สำหรับท่านที่ขอปืนกระบอกแรกนะครับ ก็จะใช้เหตุผลในการขอเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน ส่วนขอกระบอกที่ตามมาหลังจากนั้นก็เป็นขอเพื่อการกีฬานะครับ หรือถ้าขอเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใช้เหตุผลขอเพื่อการสะสม ดูจะเป็นเหตุผลที่เหมาะสมอย่างที่สุดครับ ส่วนเรื่องการโอนปืนมรดกนะครับสำหรับทายาทนะครับ ทายาทที่จะรับโอนปืนมรดกก็จะต้องมีคุณสมบัติครบทุกประการในการที่จะมีแล้วก็ใช้อาวุธปืนได้นะครับ ตามกฎหมาย นะครับ ทายาทคนนั้นก็จะต้องไปยื่นเอกสารทุกอย่างให้ครบ เพื่อขอแบบป.3 จากอำเภอนะครับ ถ้าหากว่าทายาทนั้นอยู่อำเภอเดียวกันกับปืนที่มีป.4 สังกัดอยู่ ทางอำเภอก็จะลดขั้นตอนไม่ออกป.3 ให้ แต่จะเปลี่ยนไปออก เอกสารแบบป.4 นะครับให้มีแล้วก็ใช้ปืนกระบอกนั้น ได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยู่ต่างอำเภอก็ต้องไปขอแบบป.3 จากอำเภอในท้องที่ที่ตนอยู่ แล้วก็มาตัดโอนท้องที่ที่ทะเบียนปืนสังกัดอยู่ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การที่เราจะได้รับออกใบอนุญาตแบบป.3 จากนายทะเบียนท้องที่หรือไม่นะครับ เราก็ต้องเตรียมความพร้อมมีความพร้อมนะครับ เช่น เข้าฝึกอบรมคอร์สการใช้อาวุธปืนพกสั้นหรือปืนยาว นะครับ คือพูดง่ายๆคือให้เรารู้จักใช้ปืนเป็นนะครับ รู้จักกฎแห่งความปลอดภัยนะครับ รู้จักกลไกของปืนนะครับ ทั้งนั้นทีนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง คนรอบข้างตลอดจนถึงทรัพย์สินอื่นๆนะครับ จากการมีแล้วก็ใช้อาวุธปืนของเรานะครับ ส่วนในวันที่ท่านเดินทางไปอำเภอนะครับ เพื่อยื่นเอกสารนะครับ ยื่นคำร้องขอใบอนุญาตแบบป.3 ก็อย่าลืมนะครับ แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย บุคลิกภาพให้ดูดีครับ แล้วก็รู้จักใช้คำพูดวาจานะครับ แล้วก็อย่าลืมเตรียมคำพูดวาจาที่ฟังและดูดี สนทนาพาทีที่ดูดีกับท่านปลัดอำเภอ หรือว่าท่านนายอำเภอเลยนะครับ ก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับ แต่งตัวดีนะครับ บุคลิกภาพดี น่าเชื่อถือ ก็มีชัยไปเกินครึ่งแล้วครับ ขอให้ท่านโชคดีในการขอใบอนุญาตแบบป.3 นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ที่ยังไม่กดติดตาม กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ